ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ คิดดู
โปสเตอร์นะคะคอนเสิร์ตเพื่อแผ่นดินเกิดลุกขึ้นเถอะพี่น้องไทย
คิดดูค่ะ คิดดูครับ สีผิดยังไม่ยอมเลยค่ะ
ใช่สีผิดสีผิดสีผิด
ตาไวตาไวนอกจากหูดีแล้วตาก็ไวนะศิลปินท่านนี้
นี่
นี่ก็เป็นโนอีกแล้วค่ะห้องนี้ก็เป็นโนค่ะ
Sorry to disturb you a little bit.
อ่า
สวัสดีครับ
Yeah.
This crew would like to take a little picture
Picture.
and take the film on TV on TV.
อ่า
นี่คุณโมโตะนะครับ คุณโมโตะมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยสอนแทนว่าเดือนนี้ผมหยุดสอนแล้วก็เขาซ้อมเปียโน โมโตะเป็น
こんにちは。こんにちは。
นี่ลูกศิษย์คุณ ชื่ออะไรครับบอกสิ
ผมชื่อวรเศรษฐ์ครับ
น้องแม็กซ์ครับ
เอามาเรียนกับคุณครูโมโตะ
He can speak English fine, no problem.
อ่า
Yeah.
โอเค
เล่นดีๆนะทำงานเยอะๆนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นอันเป็นเปียโนตัวนี้มาพร้อมกับห้องแรกที่เรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้ดู
เอ๋ อาริกาโตโกไซมัส
อันนี้ อีกก่อนเราพูดได้หลายภาษา
มั่วค่ะ มั่ว
เพิ่งกลับไปญี่ปุ่น
แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องสอน
โอ้
อันเปียโนยี่ห้อบอสตันนี่เป็น
ค่ะ
บอสตันอันนี้ห้องสอน
second line
ค่ะ
ของ
ไซเว
Steinway
อืม
คือเขาเป็นบริษัทเดียวกันแต่ว่าเขาทำให้มันราคาย่อมเยาลงมา
ค่ะ
แต่ก็เสียงดี
ย่อมเยานี่คือราคาประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะค่ะขอโทษ ย่อมเยา
อย่างอันนี้ก็700,000นะ
ก็เกือบล้าน
ก็เนี่ยดีกว่า7 ล้านนะพี่เล่น800,000ก่อน นะคะ
ระดับ beginner
อ่า ใช่ไหม700,000ก่อนแล้วก็7 ล้านค่ะ
แล้วก็
นี่เรียกว่าห้องเรียนของเด็กๆครูมดนี่เป็นขวัญใจเด็กๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณครูมดครับคุณครูมด
พอวันเกิดทุกคนก็มาเขียนหมด
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูมดแหม
เลย
อ่า
กำลังซ้อมเพลงอยู่เหรอคะ
ใช่ เขาก็จะแสดงด้วยคุณครู
ใช่
ค่ะ
ค่ะเอามาในคอนเสิร์ต
ครูที่นี่ active หมดค่ะทุกคนมีแสดงหมดเดี๋ยววัน
อาทิตย์นี้มีครับ
อาทิตย์นี้ก็แสดง
อื
อื
ม
เปียโนนี้ยี่ห้อเพทร็อกเป็นเปียโนของเชโกสโลวาเกีย
ม ค่ะ
ค่ะ
เป็น heavy duty
ค่ะ
คือนะเล่นแบบ <laughs> นักเรียนเอาไว้ฝึกมือดีอ่ะ
อืม
มันแข็งแรง
แข็งแรง
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเนี่ยเปียโนตัวนี้
ค่ะ
8 ฟุตนะ
คือแบบว่าเป็นเปียโนจากแต่ละประเทศเนี่ยจะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันใช่ไหมคะ
เสียงจะต่างกัน
อืม
แล้วก็ เวลาเล่นนะรู้สึกต่างกัน
อืม
แล้วก็ถ้าไปในหอประชุมใหญ่เนี่ย
ค่ะ
การแต่ละเปียโนแต่ละตัวเนี่ยมันจะ project เสียงออกไปต่างกัน
อืม
สไตเวย์นี่มัน project ได้ดีจริง
อืม สไตเวย์เท่านั้นขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณครูมดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกเขารักสไตล์
อ่า
คุณครูมดอยู่ที่นี่ตั้งแต่ลูกจันเกิดนะครับ
โอ้โห
และอันนี้ก็ได้รับการยกมาให้คนนู้นคนนี้ให้
ค่ะ
มีบัสต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะ
อัน นี้ชินเปียโน
บ้านเนี่ยเมื่อก่อนเป็นบ้านใส่ฟี่ มาบ้าน นี่เต็มไปด้วยของแบบแล้วเราก็มีคำพูดหนุนใจหรืออะไรเงี้ยนะคะแปะกันไปใครอยากจะใครแปะก็แปะกันไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีห้องแกรนอีกหนึ่งห้อง
มุมเนี่ยใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะ
ไปเลย
อันนี้เป็นห้องมูลนิธินะครับ
ค่ะ
คุณแจงเป็นเจ้าหน้าที่ของ
ค่ะ
คุณแจงนี่
นี่แหละ
คุณแจงค่ะ
แจงก็ หมดอะไรเลยทุกที่
ลงไปแล้ว
แล้ว
แล้วก็จะเป็นที่ที่แบบว่าใครเอาของอยากเอาของมาบริจาคส่งต่อให้ใคร
ห้องนี้มีสองห้อง
หมด
มาที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใครก็เอามาลงมาเดี๋ยวเราส่ง
ห้องนี้มีเปียโน
ลงตรงนี้
ต่อ
สองตัวนะครับ
เลย
ค่ะ
เราส่งต่อ
มีเปียโนอีกแล้วค่ะ
ห้องนั้นมีสองตัวไว้เล่น
ค่ะ
ด้วยกันได้
อืมโอ้สองตัวเลย
อันนี้ก็มีสองตัว
ค่ะ
อันนี้เป็นยี่ห้อคาวาย ห้องนี้เป็นห้องทฤษฎีด้วยแล้วก็ห้องสอนด้วย
ค่ะ
มีกระดาษ
คือเด็กเวลาถ้าได้เขามีโอกาสได้เล่นกับแกรนด์เปียโนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่านิ้วน้ำหนักนิ้วเนี่ยมันต่างกัน
อืม
น้ำหนักนิ้วของแกรนด์เปียโนนี่มันจะ ทำให้ เด็กมีน้ำหนักนิ้วที่ดี
ค่ะ
นอกนั้นเป็นห้อง upright ครับ
เดี๋ยว
ก็ มีแต่เป็นโนค่ะ
ห้องนี้ก็มีเปียโน
เปียโน
มีคนเอามาให้เปียโนตัวนี้คือคุณ
ท่าน คุณกฤษณะกับคุณสว่างศรีศิวกฤษกุลท่านให้
เป็นเปียโนของท่านตั้งแต่เด็กๆ
คุณกฤษณะคือผู้ที่ทำบริษัทผาแดงอินดัสทรี
อืม
ขึ้นเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ คุณสว่างศรีภรรยาท่านเนี่ยเป็นเจ้าของสยามฟลาเวอร์แลนด์
ค่ะ
ทำโรงเรียนสอน การจัดดอกไม้ชนิดมี diploma
อืม
เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้เราทำดอกไม้ที่คอนเสิร์ตเรามา
นะคะ ทำดอกไม้
20 ปีแล้ว
ค่ะ
ทุกครั้งเลย
ท่านให้ดอกไม้
โอ้ ทุกชิ้นมีคุณค่าและมีความหมายหมดเลยนะคะ
คือบ้าน หมาย
โอเค
ไม่มี บ้านศิลปิน
เปียโนเห็ดค่ะ
เดี๋ยวลอง
เปียโน
เมื่อสักครู่นี้เห็ดขึ้นเปียโนค่ะ
และมีทีวีด้วย
แล้วก็ มีทีวีทุกคนที่เข้าบ้านนี้จะได้รับชม ASTV
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
จะต้องชม
ใช่ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ASTV
ค่ะ
นี่โดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
นี่โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ค่ะนิวส์วันและซุปเปอร์บันเทิง
ขอนิดนึง ส่วนนี่
นี่ก็เปลี่ยน
เป็นอะไรยี่ห้อแบ็คสไตน์เป็นเปียโนเยอรมันครับ
ค่ะ อื
อันนี้ท่านอาจารย์ปิยพันธ์ที่ผมเคารพมากท่านเคยสอนแล้วก็ท่านบอกว่า
ค่ะ
อยากจะซื้อไหมท่านไม่มีที่เก็บ
โอ้
ก็เลยท่านกรุณาให้ซื้อในราคาดีมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เปียโนตัวนี้ผม ก็ดีครับเคยเอาไว้ที่เชียงใหม่
อืม
แล้วพอดีเราระยะหลังไม่ค่อยได้มีโอกาสไปที่ม่อนที่เรามั่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไว้ที่นั่นก็เลยเอากลับมาที่นี่ก่อน
เดี๋ยวเห็ดขึ้นเลย
หลายหน้า
เพียบเลยค่ะ
แล้วนี่
เปียโนจริงๆค่ะ
ก็เต็มไปด้วยสมบัติคนให้หมดเลยนะคะอันนี้ก็เพื่อพี่ได้ของขวัญวันเกิด
ค่ะ อ๋อ
พี่คุณได้ของขวัญวันเกิด
ค่ะ
อันนี้โปสเตอร์ของลูกที่แสดงที่อิตาลี
อืมโอ้น่ารักจังเลย
คณะ ลูกชื่อคณะ
ค่ะ
อินทรรักษ์
แล้วก็อันนี้ก็ช้างวาดให้เพราะเราหาเงินช่วยช้าง
โอ้ย
ค่ะ
ช้างวาดให้
ก็
อย่าทำท่าวาดอย่าทำท่าวาด
อันนี้
โย้ยจะวาดให้อยู่พอดีเลยแหละของอุ้ย
ห้องนี้ ก็เป็นห้องสอนแล้วก็เป็นห้องซ้อมด้วยนะครับก็จะมีเป็น
ค่ะ
มหาสมบัติในทุกที่โอ้
เปียโน upright
ค่ะ
ย
นะครับอย่างนี้เหมือนกันอีกสองข้าง
ตลุด
ค่ะ
ค่ะ ทุกห้องเลยค่ะคุณผู้ชม
ห้องใช่ค่ะ
เปียโน
มีเรื่องราวทุกๆห้องค่ะ
ห้องนี้
อ๋อแล้วก็ม
ห้องทฤษฎีอีกห้องหนึ่ง
ี ตอนที่เปิดโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยนะคะมันก็เป็นห้องโล่งๆก็มีผนังพื้นอะไรเงี้ยเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เองคุณสุขุมนวพันธ์ท่านมา
ค่ะ
ค่ะ
วัน ก็มาวันเปิดโรงเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นท่านส่งรูปเขียนเนี่ย
รูป
มา12 อัน
อืม
เพราะท่านเป็นผู้อุปถัมภ์ อะไรคะ ของนักเรียนจิตรกรรมอะไรทั้งหลายใช่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไหมคะเนี่ยท่านก็มีภาพเขียนเต็มบ้านท่านเลยเนี่ยท่านส่งมา12 อันแล้วท่านเขียนว่าหวังว่าจะช่วยทำให้โรงเรียนหายโล่ง <laughs> เนี่ยมาเจอท่านทีหลังยังเล่าให้ท่านฟังเลยน่ารักมากและความจริงเป็นผลงานป่านนี้ก็เป็นจิตรกร
นี่
ค่ะ
รูปลูก
ใหญ่ๆ
ค่ะ
นี่ลูกชายครับ
คุณคณะ
เขาก็แสดง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่ลูกสาวที่แสดง